สวัสดีครับ ชาวราศีมีนนะครับ มาดูกันว่า 4 เดือนสุดท้ายนี้ ดวงดาวโชคลาภตำแหน่งโชคลาภเงินก้อนใหญ่ ท่านที่เกิดราศีมีนวันอะไรมีเกณฑ์ลุ้นเงินก้อนใหญ่ ถ้าอุปมาได้ว่าเงินก้อนใหญ่เปรียบเหมือนการถูกรางวัลใหญ่ๆ อย่างลอตเตอรี่1ใบ6ล้าน18ล้าน30ล้านของท่านที่เกิดราศีมีน หรือท่านจะเกิดลัคนามีน หรือเดือนมีนาก็สามารถรับชมรับฟังคลิปพยากรณ์นี้ได้นะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ เสียงทางมาตำแหน่งที่1ได้แก่ตำแหน่งของเดือนกันยายนนะครับ ทุกท่านนะ ชาวราศีมีนตำแหน่งเดือนกันยายนไพ่ใบที่1ของท่านได้แก่8เหรียญ การเงินโชคลาภได้มาจากน้ำพักน้ำแรง การเงินโชคลาภได้มาจากตัวตนท่านเอง8เหรียญชายหนุ่มนั่งตอกเหรียญทอง ถ้าท่านใดชอบลงทุนนักลงทุนแห่งชาติ ตัวเลขนำโชคมาจากตัวตนท่านเอง หรือนิมิตเองฝันเองก็ได้นะครับ ในตำแหน่งของไพ่ใบที่2ของเดือนกันยายนนี้ The Emperor นะครับจักรพรรดิตำแหน่งใหญ่เปรียบเหมือนครูบาอาจารย์ก็ได้ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชค หรืออำนาจวาสนาบารมี ในตำแหน่งเดือนกันยายนการเงินของท่านได้มาจากตัวตนของตัวท่านเอง อำนาจบารมีในดวงชะตาค่อนข้างที่จะกลับมาคึกคักอีกทีหนึ่งค่อนข้างมีบารมีในตัวเอง และก็10เหรียญเงินเต็มบ้าน ถ้าดูโดยรวมในตำแหน่งของไพ่พยากรณ์3ใบนี้ของเดือนกันยายนนะครับ ชาวราศีมีนนะ นั่งบัลลังก์เป็นจักรพรรดิราชาใหญ่ โชคใหญ่อยู่กับบ้านเงินทองโชคลาภวิ่งเข้าหาที่บ้าน บ้านเลขที่ให้โชคก็ได้10เหรียญเด่นเรื่องการค้าขายการออกน้ำพักน้ำแรงหาเงินเองได้เอง โชคลาภมาจากตัวตน และท่านที่เกิดราศีมีนวันพฤหัส วันจันทร์ วันอาทิตย์ และก็วันเสาร์ใน4วันนี้ในเดือนกันยายนค่อนข้างที่จะเฮงหรือบ้านเลขที่ท่านค่อนข้างที่จะเฮงมีโชคมีลาภหรือท่านที่เกิดวันพฤหัส วันจันทร์ วันอาทิตย์แล้วก็วันเสาร์ค่อนข้างที่จะฝันแม่นนะชาวราศีมีนนะครับในเดือนกันยายน ต่อไปนะครับในเดือนตุลาคมชาวราศีมีนนะครับเตรียมหากระเป๋าตังค์ใหม่ได้เลยนะครับใบที่1ของท่านเสี่ยงทายมาได้แก่ The Magician นะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับชาวราศีมีนไม่พอเท่านั้นนะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภเนรมิตปรารถนาได้ไพ่ใบที่2ก็คือ1เหรียญทองเงินก้อนใหญ่ ไม่พอนะครับตำแหน่งใบที่3ส่งผลให้ความเฮงเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือกงล้อมหาสมบัติ ถ้าท่านใดไปดูดวงส่วนตัว หรืออธิษฐานออกมาได้ไพ่ตำแหน่ง1เหรียญทองกับไพ่กงล้อมหาสมบัติและมี The Magician ชาวราศีมีนครับในเดือนตุลาคมนี้นะ เรียกว่าเงินก้อนใหญ่จริงๆท่านใดที่ชอบลงทุนในแอปเป๋าตังหรือลงทุนลอตเตอรี่3ใบ10ใบ หรือ 20 ใบ 6 2 12 120 ล้าน มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ในตำแหน่งนี้นะครับ เพราะว่า The Magician 1 เหรียญทอง กงล้อมหาสมบัติ บางท่านบอกว่าเงินก้อนใหญ่ของแต่ละบุคคลก็อาจจะแตกต่างกันนะ ถ้าอุปมาเงินก้อนใหญ่ตามไพ่พยากรณ์ขึ้นมานะครับ ผมจะอุปมาได้ว่าถ้าเปรียบเทียบเป็นรางวัลนี่ก็คือรางวัลที่ 1 ไม่ใช่ใบเดียวนะ รางวัลที่ 1 6 ล้าน 18 ล้าน หรือ 30 ล้าน ท่านก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ชาวราศีมีน และชาวราศีมีนท่านที่เกิดวันศุกร์ วันพุธกลางวัน วันอาทิตย์ และก็วันพุธกลางคืน มีสิทธิ์ลุ้น มีสิทธิ์เฮง วันอื่นๆก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ ชาวราศีมีนนะ วันอื่นๆที่ไม่ได้ที่เสี่ยงทายออกมาไม่ได้ก็คือ ท่านก็อาจจะมีความเฮงอยู่ 100% แต่ท่านที่เกิดวันศุกร์ วันพุธกลางวัน วันอาทิตย์ และก็วันพุธกลางคืนในเดือนตุลาคมนี้ท่านมีเกณฑ์เฮงมหาเฮง เรียกว่าดวงชะตา 120% เลยก็ได้นะครับ และในส่วนของเดือนพฤศจิกายนชาวราศีมีน 10 ถ้วย 10 ถ้วยทอง โชคลาภความสำเร็จ 10 ถ้วยสำเร็จสมปรารถนา โชคลาภเงินเต็มบ้านไม่พอ เดอะซันพระอาทิตย์เปิดทาง ดวงชะตารุ่งเรืองสว่างไสว สว่างไสวด้วยอะไร ด้วยบุญกุศล The Hierophant ไพ่พระสังฆราช ไพ่พระ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ พยากรณ์ชาวราศีมีนเกี่ยวกับโชคลาภนำโชคว่า บุญกุศลจะนำพาให้ท่านมีโชคมีลาภ การงานท่านจะสำเร็จเพราะเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านใดทำกุศลผลบุญไว้เยอะนะครับ เมื่อถึงเวลานะครับ เมื่อบุญกุศลเต็มเปี่ยม ในเดือนพฤศจิกายนนี้ สิ่งที่จะได้เนรมิต 10 ถ้วยโชคลาภ 10 ประการ ฟ้าเปิดทาง บางท่านได้เจอคู่รักคู่ครอง บางท่านได้แต่งงาน บางท่านมีความสุข 10 ถ้วยทองประจำบ้าน เลขข้างบนเป็นเลขบ้านหรือเปล่า แล้วก็ The Sun เด็กน้อยขี่ม้าเนี่ย เลขรถพาหนะของท่านกับเลขบ้านเลขเดียวกันไหม หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านแม่ย่านางรถจะให้โชคก็ได้ ถ้าเป็นตำแหน่งของการลงทุนเลขนำโชคนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องทั่วๆไปก็คือสิ่งที่รอคอยในเดือนพฤศจิกายนนี้ มีเกณฑ์สำเร็จสมปรารถนา 10 ถ้วย 100% ได้อย่างง่ายดาย ได้อย่างพระอาทิตย์เปิดทาง ได้อย่างบุญกุศลเปิดทาง และท่านที่เกิดวันอะไรค่อนข้างเฮงของชาวราศีมีนนะครับ ก็คือท่านที่เกิดวันเสาร์ วันศุกร์ วันพุธกลางคืน และก็วันอังคาร มีเกณฑ์ได้รับพรได้รับโชค เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางบ้านให้โชค ค่อนข้างที่จะมีพลังงานบวกมากกว่าวันอื่นๆ สุดท้ายของเดือนธันวาคมนะครับ 2568 นี้ชาวราศีมีนประจำตำแหน่งของท่านที่เสี่ยงทายมาเกี่ยวกับโชคลาภของท่านนะครับ ได้แก่ ราชาแห่งทรัพย์สมบัติ ใบที่2 1ถ้วยมหาสมบัติ ใบที่3 The World สำเร็จสมปรารถนา เทวดามีคาถาวิเศษเนรมิตให้ ในสิ้นปีนี้ของเดือนธันวาคมชาวราศีมีน ลัคนามีน หรือท่านที่เกิดเดือนมีนานะครับ นั่งทับกองเงินกองทองเลยนะ ราชาแห่งทรัพย์สมบัตินั่งทับบนกองเงินกองทองไม่พอ ได้ถ้วยมหาสมบัติ ได้สิ่งของถูกอกถูกใจ ได้งานใหม่ ได้บางท่านได้บ้าน ได้รถก็ได้เพราะถ้วยมหาสมบัติ บางท่านได้คนรักคู่รักถูกอกถูกใจ สิ่งที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยมีความสำเร็จเหมือนเทวดาเนรมิตประทานพรให้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆ สรุปเน้นๆนะครับว่าเดือนไหนที่จะน่าจะลุ้นของชาวราศีมีน ผมดูจากไพ่พยากรณ์แล้วนะ ชาวราศีมีน ผมดูว่าในตำแหน่งของเดือนตุลาคมรับเงินก้อนใหญ่อย่างปาฏิหาริย์ 1เหรียญทองกงล้อมหาสมบัติบางท่านนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเน้นโชคลาภอย่างเดียวนะ ได้ขายที่ขายบ้านได้เงินตกเบิกได้เงินโบนัส ถ้าความโชคดีเปรียบเหมือนทองคำทุกคนที่เกิดราศีมีนในเดือนตุลาคมนี้มีเกณฑ์ได้รับความโชคดีมีเกณฑ์ได้รับทองคำแต่ปริมาณทองคำนะ ทุกท่านนะครับ อาจจะได้ไม่เท่ากันตามบุญตามกุศลนะครับทำไว้เยอะก็ได้เยอะ แต่ถ้าเราไม่เคยทำไว้เรามีแต่อยากได้อยากได้เหมือนชาวนาปลูกข้าว คนหนึ่งหว่าน1กำมือ หว่านข้าวเปลือกไป1กำมืออีกคนหนึ่งก็หว่านข้าวเปลือกไป กระสอบหนึ่ง ผลที่ได้มามันก็ย่อมแตกต่างกัน และในเดือนตุลาคมท่านที่เกิดวันศุกร์ วันพุธกลางวัน วันอาทิตย์ และวันพุธกลางคืน มีเกณฑ์สำเร็จสมปรารถนา มีเกณฑ์หยิบจับเงินก้อนใหญ่ ถ้าเป็นตำแหน่งของเรียกว่า ความโชคดี เอาไปเลย 120% ส่วนวันอื่นๆ 100% นะครับสำหรับคลิปนี้ผมโกโก้พ่อมดน้อยแวะมาพยากรณ์ดวงการเงินโชคลาภว่าจะลุ้นเดือนไหนดี ท่านได้เกิดวันอะไรดี ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกนะครับฝากให้กำลังใจช่องด้วยการกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์เป็นพลังงานใจที่ยอดเยี่ยมขอให้พลังงานไพ่ดีๆเกิดขึ้นกับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในผม โกโก้พ่อมดน้อยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายสวัสดีครับ